กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่า บรรยากาศยามสวยๆจักหน่อยท่านผู้ชม เมื่อนี่เนาะ อาที่ว่าผัวเพิ่นนั่นถูกตีให้ท่านผู้ชม เพิ่นผ่าตัดมาใหม่เพิ่นไปผ่าไส้ติ่งเนาะ ผ่าไส้ติ่งก็ได้ประมาณปี 2 ปีนั่นแหละ หากมื้อนะจักว่าเพิ่นสิโดดลงเถียงหรือว่าอีหยังเนาะ เพิ่นเจ็บแฮง เพิ่นทั้งเว้าทั้งไห้ แต่ยาเพิ่นก็บ่มีเงินไปซื้อ เพิ่นบ่มีหยังเลย เงินเพิ่นก็บ่มี มีแต่เฮือนหล่นโจร เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ไปหาหมอก็เงินบ่พอหมอ เงินบ่พอหมอแล้วก็เลย เอาส่ำได้ส่ำมีหมอก็เลยว่าอีดูสงสารท่านผู้ชม ยาแม้แต่สิยากินก็ยังบ่มีเนาะ เฮาสิเอายาไปให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นเอาไปกินมื้อละเม็ดสองเม็ดนะ เพราะว่าย้านแผลทางในเพิ่นมันอักเสบ คันสิพาลาวไปหาหมอเฮาก็บ่มีคือกัน เฮาก็มีแต่พอได้ใช้ได้จ่ายธรรมดาเนาะ แต่ว่าลาวน่ะบ่มีพอกีบพอบาทเลย เป็นตาอีดูสงสารท่านผู้ชมเอ้ย
อย่าเพิ่ง ไปละ สบายดีพี่น้องเนาะ
สาวดาวเพิ่นมาแต่นาได้นี่ ยังถือกระถางอยู่
ยังถือหมากเบนลงมากินเนาะพี่น้อง
เฮ้ย บักเบนแนวใดคือบ่ให้เพิ่นเบิ่งแน่บักเบนโตน่ะ
นี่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  หมากเบนนี่มันสิมีประโยชน์หลายอย่างเพิ่นว่า
มีประโยชน์หยังแน่เฮ้ยอีหมอ
มันมีวิตามินเพิ่นว่ามีหลายอย่าง
มันออกธรรมชาติเนาะเนาะ
มันเป็นผลไม้
แม่น
ธรรมชาติบ้านนอกเฮานะ แซ่บ
เต็งสิผ่าหมากตาลให้โตกินเฮ้ย โตมาเมื่อยบ่
เมื่อยแหละ
เมื่อยก็นั่งเลย ผ่าหมากตาลให้สาวดาวกิน
ได้ดอกกระเจียวดอก
คือได้หน่อยได้ดอกกระเจียวนะบ่ เต็งสิผ่าหมากตาลให้โตกิน
ผ่าโลด ผ่าโลด ย่างนำอันแบะ
โตเลี้ยงแบะบ่
เพิ่งอันนี้ออก เอาหญ้ามาให้แน่ แล้วก็ถึงเป็ดแหน่เด้ ทั้งไก่อยู่นะ ย่างเลาะโคกจนอะไรนะ ตั้งแต่
ย่างแต่หน้าลุ่มจนฮอดหน้าเทิง ย่างเป็ดบ่คือไปไว้อยู่เทิง
ไว้อยู่หน้าลุ่มนี่แล้ว ไปเลาะเกลือมัน
โอ้
ไก่กับพ่อไก่หั่นน่ะ หยาดกันกิน
ไปเกลืออยู่แถวป่าน่ะ
เกลือที่ห้ำน่ะจนถึงทาง บ่ได้ย่าง เออ หมากตาลเนาะ ตาลชะนีป่าผ่าให้ซ้ำสิแซ่บบัดนี้
แม่น ผ่าให้โตกินโตมาเมื่อย
ก็เมื่อยแหละ <laughs> เลาะโคกแต่เช้า <laughs> ตื่นมาก็ไปเลาะ
ตื่นมาก็เลาะโคกโลดบ่
เลาะโคกโลด
เฮ้ย มันคือบ่ออกเป็นตาละเฮ้ย
จ้ะ มาแรงไปบ่เนาะเสียอาหารบ่เนาะ
เส้นอาหารทางไหนเลย
โอ้ยนนสุภูนี่นะอย่างมันเอามาเต็มขนาดว่าซะ
เฮ้ยหมอ มันคือบ่ได้เป็นอันนี้ มาเต็มขนาดบ่เฮ้ยแมลง
อืม
ยากจักสิได้ไปบ่ได้ไป อิหยังก็ยากนำงอ งอบ่เดิน คนก็ไปบ่ได้
ทุกอย่างมันแพงเบิดเนาะน้ำมันก็แพง
แม่นความโตเฮ้ย
ต่อไปยันจุงหลดยาง
ไปซื้อรถถีบรถถีบก็แพงขึ้นแล้วได้กูเหมือน
นั่น ของ
ถีบก็แพงได้เฮ้ย ได้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ตัวยังซื้อเมื่อได้บ่นี่
เมื่อหาแล้ว
อืม
มาเบิ่งเขาไหน
อืม ยายก็เจ็บแผลค่ะ
อืม นี่แต่เนี่ยบุญโฮมเนี่ยโอ้ย
แล้วก็บาปก็เวน เต็งก็เลยเอายาให้เรา เห็นยา
ผมบ่ได้ อันนั้นนะเฮ้ย
ตอนเจ็บเต็งเจ็บคอหั่นเด้ยาแก้อักเสบอ่ะให้เรามากิน กินเบิดหากัน
ผมบ่ได้บอกเด้ออันนั้นแหละ
กินเบิดหากันสิดีขึ้นอยู่ดอกแต่ แผลมันอักเสบ
ใจเด้อชะนีป่าเด้อ
เออมาเมื่อยๆกินมันก็แซ่บบ่เฮ้ย
เอาปากมาบอกเอาแถวพู
สดไปปะ
กินเองกินเองเด้อพี่น้องเออมาเด้อแซ่บๆน้ำกัน มาแต่ถามน้องนัดเป็นอะไรบักตาลน่ะคือมาห้องไปกิน
มาก็ยังไม่ได้ผ่าน่ะ คนมาอยู่หมู่วาน
เบิดแล้ว
นี่น่ะ
เออทำนี้วะ
ตอนนี้แล้ว ก็บ่ได้มีไผผ่าเลยอันนี้ผ่าครั้งแรกเด้นี่
ไปขายบ่สักปะ
ผ่าไปหาหลอกขายบ่เฮ้ย ใครสิซื้อเฮาอยู่บ่
ซื้อ
จังได๋ไปขายเฮือนได้ก็โอ้ยยันเจ็บท้อง
ขายได้เงินมากก็ไปแซวหนาห้านไปให้พระเอกหมอลำเลืองติ ได้เงินมาแต่ขายมักตาลได้นี่เด้อจะหูบ่
ไปหาผู้ชายบ่จะลอกให้ข้อยฟังเบิดคืนเด้อติ
เออ
นั่นก็ต้องลอกเบิดคืนอยู่แล้วเขาจ้างมันมา
ว้าย
เนาะ
เขาน่ะมันพวกเพิ่นกับพากันกลางวงกันเรียบร้อยแล้วได้พี่น้อง
เอาท่านผู้ชม
มักตาลอย่างแซ่บพุ่น
ตาลเนาะผ่าไปเห็ดหวานกับแซ่บไปเฮ้ยหวานตาลหั่นเด้
เนี่ย
หวานมักตาล เดี๋ยวไปได้สิผ่าไว้ เอาไปเห็ดหวานเฮ้ย
แม่มันอยากแซ่บนะ
แม่น เห็ดหวานกินนี่สิแซ่บกว่าเฮากินดิบๆอีกเนาะ
แม่น กินแบบที่เห็นแต่พวกคนบอกให้จำกับเกลือมันจะบ่แพ้ท้อง
บ่เฮ้ย
จับยังเนาะหยัดลงหยัดลงอย่างเดียว
แม่
<laughs> แซ่บอย่างเดียว
กินสองสามตาก็โอ้ยอิ่มแล้ว ตาลสดคาต้นนะผู้ชม
แซ่บเนาะ
นั่น
จะสิเห็นยังบ้านเฮาเนาะมันจะไป
แม่น ลูกที่สองอ่ะ
ต้องหมาก็คืออิ่มโลดเนาะ
อิ่มเลยสองหมาง
อันนี้ก็อยากอิ่มเลย มันแบบมันใหญ่เนาะ
แม่น
ตามันหลายเนาะสี่ตาบริสาม
เมื่อวานเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยสามตา อันนี้ประมาณสามคือกัน เป็นหกตา
น้องดาวกินไปสองเนาะแต่นี่ป่าจะกินลูก
กินอันหนึ่ง
ตาเดียว
เฮ้ยตัวนี้เต็งว่ามันสิอ่อนกว่าตัวนั้นเลย
ของฉีกเซ่
เห็นเนาะมันอ่อนเนาะ
อ่อนอ่อนอ่อนเนาะ
จะเห็นมันหน้ามันคือ
นี่มันเป็นแบบนี้ แซ่บ
กินหมักตานำกันเด้อโอ้ยมีแค่สองตาเฮ้ย สองตาจัง
ไม่ได้กินนะแซ่บ มันหวานมันหอมเนาะพี่เนาะกินแบบสดๆมันหวานมันหอม
แม่น แม่น สดๆจาก
แซ่บ อยากให้ FC ได้กินน้ำกันเด้อแต่ละคนเนาะพี่เนาะ
สดๆจากต้นเฮ้ย
แต่เนาะมากินน้ำกัน
ตอนนี้สิพาให้กินเนาะ อืม อืม
ลูกสาวก็เจ้าคือเจ้าต้นหน่อยเจ้าก็คือมาต้นร้ายมาหัน
เราเจ็บได้เราถึงว่าถึงหายเราเจ็บ
ก็เจ็บแล้ว
บัดสิสวดหัวเมื่อฮะก็สวดหัวเมื่อเจ็บเมื่อนี่
เมื่อวานนี่ก็ไปห้องหมออยู่เบิดมื้อเผื่อบ่พอยาน้ำหมอ เพิ่นจัด
บ่เราว่าคันลำเงินเราบ่พอหันหมอมึงว่าได้ล่ะ
มาส่งให้เท่าไหร่
แสน
ฮะ
หกสามบ่ มันบ่พอหันหมอ เราหายเปื่อยๆ
เจ็บเฮ้ยน้องฮะ เจ้าเจ้าคือต้นหน่อยเท่านี้ แม่คือ
มาหาหลานชายอีกแล้วท่านผู้ชม เกิดเป็นเมื่อมาจอบแต่ลูกเขา <laughs> สนีมาจอบแต่ลูกเขาเกิดเป็นเมื่อเนาะมาหาหลานชายคิดฮอดคิดถึง บ่ได้เห็นดับสมงท่านผู้ชมไป มาจอบ เกิดเป็นเมื่อมาจอบแต่หลานชายว่าซั่น เบิ่งเฮาสิไขเบิ่งกันนะ เป็นอะไรเนาะ น้องพาคิน น้องพาคินเป็นยังไงลูกฮะ เฮ้ยเฮ้ยวิทคิงละงะละงะแท้เฮ้อ โอ้ยอยากอุ้มเลยอุ้มมาได้ เบิ่ง เฮาสิพาผมดีๆเนาะเฮาสิอุ้ม เพราะว่า บ่เห็นดับสมงมาหากันอีกนะท่านผู้ชม มาหาเพิ่น คือแบบว่าเนาะ เฮ้ย หลาขนาดแต่ละแง่งเฉยๆฮะ โอ้ยเสือก็เอาใหญ่เกินไปมาใส่หายนี่ เดี๋ยว บ่มีเสือบ่ ตายบ่มีเสือมีเพลูกหลาไป โอ้บ่เป็นว่ะ เฮ้ย อันนี้คือเปียกๆทางนี้นะ
เหี่ยวจะบ่
มันผ้าห่มเปียกเนี่ยมาใส่ให้แน่นี่
ถูกปัดบนอยู่บนนอนพี่น้อง
เอามาใส่ให้แน่
ไหลลายพ้นตก
อุ้มหยกบ่เป็นนี่
อุ้มอยู่บ่เป็น
ผ้า แพร่ตัวนี้มันเปียกค่ะผ้าห่มตัวนี้
มันเหี่ยวใส่
ไม่ใช่พอน้องเอาเนยเนี่ยยันไปแล้วปะจ๊ะ
อยู่นะ
หน้าก็สิหึงแท้
โอ้มีหอดหมดแดง
เอาใส่ไหน
อุ้มบ่เป็นจังนะคนอุ้มง่าย
อุ้มบ่เป็นนะ
เหนื่อยไปใส่
น้องละ เออมันเปียกแล้ว น่ะท่านผู้ชม หลานชาย เพิ่นมาขอความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือแล้วเพิ่นไปหาหมอเมื่อวานพาผัวไปหาหมอเงินบ่พอฮอดค่าหมอเนาะ มาแล้วก็ถึงเว้าถึงหาย ถึงเว้าถึงหายแล้วก็ลาบัดผ่าตัดไส้ติ่ง ผ่ามาประมาณได้2 ปีเลยล่ะท่านผู้ชมเอ้ยแล้วเพิ่นบัดโดดลงเถียงหรือโดดลงหยังแล้วความตกใจเนาะ เรื่องราวอันเก่าแหละท่านผู้ชม อันแบบว่าเพิ่นโดดลงเถียงแล้วเพิ่นก็เจ็บในแผลทางใน ก็เลยว่าอันมาเว้าสู่เฮาพัง
ทั้งว่าทั้งไห้นี่เพิ่นก็เนาะ
ทั้งเว้าทั้งไห้เฮาก็เลยเอายาแก้อักเสบให้เพิ่นเพราะว่าเรือเฮากินตอนน่ะ เฮากินตอนน่ะเฮาเจ็บคอท่านผู้ชมเฮาซื้อมาสองแผง ก็เศร้าแล้วแหละ ก็มันเหลืออยู่แผงหนึ่ง ก็เลยให้เพิ่นไปเนาะ แม่ใหญ่จื้นก็ยังไม่ได้ขึ้นมาจากวัดเลยเมื่อในวันพระใหญ่ วันพระ ลงไปตักบาตรหยาดน้ำเฮาก็ขึ้นมาก่อนเนาะท่านผู้ชม อัน ยุงบ่น่ะ
โอ้ยโปวดโพ
ผู้ทั้งลุ่มผู้แห่งหลาย แม่น้องอเนยเพิ่นหาสอดยุงเนาะยันยุงมากัดลูกชายเพิ่น เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้โหพี่น้อง เคยเห็นเคยหูจะเถื่อน
เพิ่นอยากภาวะเนาะเฮาก็เลยสิเอาผ้าปูกัน สาวดาวเพิ่นก็แวะมาเฮาก็เลยพามากัน ต่างๆให้เพิ่นกินเนาะคลิปนี้เฮาก็สิขอลาเลยเด้อ ขอลาคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชมเอ้ย พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี